แพทย์เตือน สี่ กลุ่มโรคที่ต้องระวังเป็นพิเศษช่วงอากาศหนาวเย็นและอากาศแห้ง หนึ่ง โรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ รวมถึงโควิดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ สอง โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำนะครับ หลักๆก็คือโรคอุจจาระร่วง ไปกินอาหารไปดื่มน้ำจากที่ไหนต้องดูให้สะอาด ทั้งอาหารน้ำภาชนะที่ใส่และมือของเราต้องล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน สาม โรคติดต่อที่สำคัญในช่วงฤดูหนาว ไม่ว่าจะเป็นโรคหัด โรคมือเท้าปากนะครับ ช่วงอากาศหนาวเย็นก็จะแพร่เชื้อได้รวดเร็วและกระจายได้มากขึ้น ต้องเพิ่มความระมัดระวัง โดยเฉพาะในเด็กเล็กนะครับ และ สี่ ภัยสุขภาพที่เกี่ยวเนื่องจากอากาศหนาวโดยไม่ทราบสาเหตุ ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนื่องจากอากาศหนาวจัด รวมถึงคนที่ชอบดื่มสุราแก้หนาว อันนี้เป็นอันตรายอย่างมาก และเสี่ยงช็อกถึงเสียชีวิตได้เลยนะครับ นี่คือ สี่ กลุ่มโรคที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษช่วงอากาศหนาวเย็นนะครับ